สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นพามาชมรีวิวงานไถจากผานพรวน NASA ค่ะ ตัวนี้เป็นผานหกใบยี่สิบสี่ บัว สิบเอ็ด จาก NASA นะคะ ตัวนี้คุณลูกค้าใส่รถแทรกเตอร์ยันมา วาย เอ็ม สามห้าแปด ค่ะ ขอบพระคุณการรีวิวงานไถนะคะ จากคุณลูกค้าเมืองกำแพงเพชรมากๆค่ะ ตัวนี้คุณลูกค้าถ่ายแล้วส่งมาให้ปิ่นนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ท่านใดที่มองหาสำหรับผานไถนะคะ จากค่าย NASA นะคะ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ หน้าร้านเราอยู่ที่กำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศ ตัวนี้เป็น หก ยี่สิบสี่ บัว สิบเอ็ด จากค่าย NASA นะคะ ขอบพระคุณค่ะ